ถึงที่พักเราแล้ว ม่อนล้านวิว ดูสิ ล้านวิวสมชื่อนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินกันไป
เข้าห้อง เข้าห้องพักกันก่อน
ห้องพักกัน
แดดแดดข้างบนนี่แรงเหมือนกันนะ แต่ว่า ก็มีลมก็เลยเย็นสบาย
ดีแล้วล่ะที่เราไม่ขับรถขึ้นมาเอง
ตอนแรกจะขับมาเองไม่ใช่เหรอ
<laughs> ดู
ให้เขาขับให้ดีกว่านะ
อืม
พี่จ่อยบอกว่าวิวสวยมาก มีสวนดอกไม้ด้วยนะคะ ข้างหน้า สวนดอกไม้กระจุ่มกระจิ๋มน่ารัก วิวหน้าบ้านสวยมากทุกคน ข้างบ้านเราก็มีสวนดอกไม้
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวมาดูบ้านพักเราก่อน โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
สวยไหมคะ
สวย
บอกแล้วว่าสวยมาก
ดูดิ ดูดิทุกคน โอ้โห โคตรสวยเลย
จะมีจุดเช็คอินอยู่ข้างหน้า
นี่ตรงนี้ก็สวยแล้วอ่ะ
ใช่
ดีนะที่เราไม่เอาบ้านกระโจม ไม่งั้นร้อน
คือถ้าไม่นอนตอนเย็นก็สบายๆแหละบ้านกระโจมเนาะ
เออ คือถ้าอากาศหนาวมันโอเคไง
ใช่
ตรงนี้ก็สวยครับ
คือเราก็อยากรู้เขาตั้งชื่อว่าม่อนล้านวิว เราอยากรู้ว่าสวยจริงหรือเปล่า ล้านวิวจริงหรือเปล่า อืมก็เลยลองมาดูกันนะคะ
โอ้ฟังฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่
แล้วต้องติดใจเลย
เดี๋ยวเย็น
แค่เห็นวิว แค่เห็นวิวหน้าบ้านก็
ๆ อ่า เรามาดูห้องพักกันครับ
นี่ห้องพัก ก็จะมีพัดลม มีทีวี ห้องพักนี่เป็นห้องพักแบบบ้านกล่องนะ มีโซฟา
มีห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ปกติน่าจะหนาวนะกลางคืนน่าจะหนาว
กลางคืนน่าจะหนาว
มีพัดลมดูดอากาศ
เออ
เป็นห้องพัดลมเนาะ
ใช่
น่าจะไม่ต้องใช้แอร์เพราะมันจะหนาว
เขา เข้าใจว่าไม่มีแอร์เลยนะ
มันจะหนาวไง ส่วนใหญ่เขามาพักกันหน้าหนาวนะครับ คือถ้าอากาศยังร้อนอยู่แนะนำว่าเป็นบ้านแบบนี้ดีกว่า ไม่งั้นเข้าบ้านแล้วมันจะนอนกันไม่ได้ตอนกลางวัน
ใช่
จะยังร้อนอยู่ โอเค พักผ่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อให้ครับ เราจะพาเดินชมวิวที่ม่อนล้านวิวใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เรามาถึงบ้านพักของแล้วที่ม่อนล้านวิว อำเภอแม่ริม อยู่บนม่อนแจ่มจังหวัด Chiangmai นะคะ นี่ดู อากาศกำลังเย็นเย็นแล้วก็เริ่มหนาวด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูดอกไม้ไป
เราเดิน
นี่ดอกอะไรไม่รู้อะ ไปไปดูสวนดอกไม้ ดอกไม้สวยอะดอกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยดอกสีแดงๆนี่สวย เนี่ย อยู่ข้างบ้านพักเลย
เดินลงฝั่งไหนวะ
เปล่าเดินมาดูดอกไม้ ดอกไม้สวยดอกสีแดงๆ
จะลงไปนู่น
นี่ดอกนี้ก็สวยเล็กๆจุ๋มจิ๋มเราจะเดินลงไปตรงโน้นเนาะ เห็นไหมสวยดีเนาะ จุ๋มสดชื่นดีนะ อันนี้ก็คือต้นดอกไม้เนี่ย ตอนแรกเรานึกว่าต้นหญ้า สวยดี อากาศกำลังเริ่มเย็นสบายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แต่ลมเริ่มหนาวแล้ว จะต้องค่อยๆเดินลงแล้วไม่งั้นจะกิ้งแทน
อ๋อ ตรงนี้มีลานกางเต็นท์
นี่ดู เขาขวดมาเรียง <laughs> เป็นขั้นบันได ลานกลางเต็นท์แล้วที่นั่งที่นั่งกินเหรอ
อืม
อ๋อ
มีลานกางเต็นท์ข้างล่าง
อ๋อ เขามีไฟให้ด้วย เออ สำหรับคนที่มากางเต็นท์แล้วก็นั่งกินเนาะ เห็นแสงแดดลงมาจริง แสงก็แรงแต่ว่าข้างบนเนี่ยมีลมแรงก็เลยค่อนข้างอากาศเย็น เดี๋ยวสักบ่ายสามก็เริ่มหนาวแล้วแต่ว่าเพราะลมเย็นมากเลย อากาศเย็นสบายนะคะ ข้างบน สวยมากๆอ่ะ แต่แจ๋วจะบอกว่าสายตาที่เราเห็นสวยกว่าในกล้องนะ จะเห็นรายละเอียดเยอะกว่าสวยจริงๆ
ใช่ กล้องกล้องมันเก็บเก็บได้ไม่เยอะเท่า
อืม
เนี่ยเก็บภาพ widescreen ในแค่นี้เอง
ใช่ ถ้าถ้าถ่ายเป็น โฟร์ เค ไว้ได้ไหมพ่อ ให้เพื่อนๆดูอะไรเงี้ยสักช็อต
เมมเมมมันจะไม่พอ
สองช็อต <laughs> อุปกรณ์เรามาได้ค่อนข้างน้อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเช้ามาถ่ายอีกทีนึง
อืม
ว่ามันจะ เป็นทะเลหมอกด้วย
ตอนนี้ก็ลมเริ่มเย็นแล้วนะ
อืม
เรามาเก็บบรรยากาศให้ดูช่วงบ่ายๆกันก่อนนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะร้อน ปรากฏว่าเริ่มเย็นละ ก็เลยลงมาถ่ายได้
กลับไปนั่งเล่น เดี๋ยวสักพักเราจะเดินออกไป
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้
จะพาไปดูสวนดอกไม้กัน เห็นเขาบอกว่าสวนดอกไม้แถวนี้เยอะ
ไปเดินสวนดอกไม้กัน
พ่อถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยค่ะ สวยดี อยากให้ตากล้องถ่ายให้ นี่ มุมกว้าง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่ที่จุดชมวิวของม่อนล้านวิวเนาะ เนี่ย
ที่ม่อนแจ่ม
แดดแรงมากแต่ว่ามันเย็นอะ แปลกไหม
เพราะว่าลมแรง
เออ
ลมข้างบนแรง
อากาศเย็นดีอะ
ยืนอยู่บนบ้านนี้แบบเย็นจะไปทางหนาวแล้ว
เนี่ย <laughs> ตอนแรกก็งง เอ๊ะทำไม บ้านพักไม่มีแอร์วะ <laughs> คิดไปคิดมา
เป็นไงมั่ง
เออ
ประทับใจไหมคะทริปแรกม่อนแจ่ม
โอเค ดีอยู่ ดีที่เราไม่ไม่ขับรถขึ้นมาเอง
เพราะ
คิดถูกแล้ว
ตอนแรกพี่จ่อยบอกทำไมไม่เช่ารถขับมาเองแจ๋วบอกว่าเรายังไม่ชินทางเราต้องมาดูพื้นที่ก่อน เดี๋ยวต่อไปเราค่อยขับก็ได้แต่ปรากฏว่า
เปิดโชว์หัวล้านเลย
ปรากฏว่าให้เขาขับให้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าค่อนการไต่ระดับค่อนข้างสูง
ชัน ถ้ารถแบบ
ชัน
กำลังไม่เยอะก็อาจจะขึ้นลำบากหน่อย
เออ แล้วโค้งเนี่ยเป็นตัว S ตลอด
อืม
S ตลอดเลยจริงๆ แล้วก็อย่างนี้ เออ
ที่สำคัญคือมีรถสวนขึ้นสวนลงไงแล้วก็มีรถหยุดรอตรงเนินอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่ว่ารอบข้างเนี่ยเป็นธรรมชาติสวยงามมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะ บรรยากาศดี
นี่
อืม
ก็สวยครับ
ระหว่างทางที่ขึ้นมาม่อนแจ่มอ่ะก็มีที่เที่ยวเยอะเลยให้แวะนะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศกำลังดีกำลังจะเย็นละ ก็เริ่มมากันได้
ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับทุกคน
อืม
นี่มีลานกางเต็นท์ให้ โอ้ยตรงนี้สวยว่ะ จุดนี้สวยดีครับ
วิวตรงนี้สวยมากเลยอะ เนี่ยค่ะ จะเป็นภูเขาหลายลูกสลับซับซ้อนกัน แล้วก็จะมองเห็นแต่ละม่อน จากวิวสูง สวยมาก ดอกไม้สวยมาก นี่ข้างบ้านพักของเรานะ บ้านพักของเราจะเป็นบ้านมุมก็เลยอยู่ติดสวนดอกไม้ เย็น
มากินหมูทะ
จัดชุดดีมากเลยอ่ะ
หมูทะม่อนแจ่ม
อืม ใช่หมูกระทะม่อนแจ่ม
นี่ชุดเท่าไหร่เนี่ยละห้าร้อยเหรอ
ชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อยนะทอนบาทเดียว
แต่ว่า จัดชุดดีมากเลยนะคะทุกคนมีให้ครบชุดแล้วก็
ได้เยอะอยู่นะ
มีผัก เนี่ย
อ่า
มีน้ำจิ้มให้อีกนะคะ
มีคอสมีผักกาดขาวมีเห็ดเข็มทองมีน้ำ
ใช่ ผักสลัดบนดอยอยากกินมากวันนี้
จิ้ม
ยังไม่พอ
มี มีวุ้นเส้นแล้วก็มี น้ำจิ้มอะไรนะ ซีฟู้ด
ใช่ยังไม่พอนะเราซื้อผักมาเองด้วย
แล้วก็
ผักบนดอยม่อนแจ่มดู
ตอนเดินขึ้นดอย
ใช่ตอนเดินขึ้นดอยเจอ
ไอ้นี่สองอันยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ พี่จอยบอกเอามาย่างอร่อยก็เลยจะลองดู
ลองดูครับ
คะน้าก็มีนะ
คลิปสั้นๆสั้นๆสั้นๆเดี๋ยวเราก็จะกินแล้วครับมา
อืม
เริ่มลงมือครับไฟเริ่มร้อนแล้ว
ไปเริ่มมาแล้ว
สาวีเอามันขึ้น
เดี๋ยวจะเอา
เอาไขมันขึ้น
เดี๋ยวเราต้องหาวิธีย่างต้นหอมที่เราอยากจะกิน
เดี๋ยวเราไฟร้อนกันเอาขึ้นทีละอันพอแล้ว
ทีละอันเหรอ
อืม
นี่เดี๋ยวให้มันมันออกแล้วก็จะลูบ
อ่าโอเค
ใช่ นี่เริ่ม เริ่มหิวแล้ว
เติมไฟเติมไฟให้แบบก่อนเดี๋ยวไม่ขาว
บ้านข้างๆ กินความหอมของบ้านข้างๆมาหิวมาก ต้องเอาทีละอันเหมือนพี่จอยว่าแหละ
ไฟเริ่มร้อนแล้ว
ปลาก็มีนะเนื้อปลาเหมือนปลาดอลลี่
มีอะไรบ้างมีสามชั้นมีปลาปลาหมึก
อาหารทะเลมีปลา มีปลาหมึก เนี่ยของเด็กชอบเนี่ย
อืมโอเค
มีหมู
มีหอยมีกุ้ง
เยอะ
ก็ถือว่าค่าเขาเอาขึ้นมาดอยแล้วกันเนาะ
จัดดีอะ ราคาปกติเลยแต่ว่า
อืม
เขาก็บวกน่าจะประมาณสักร้อยหนึ่งไหม
บวกค่าแรงบวกอะไรเข้าไป
อืมเพราะว่าอาหารทะเลมันเยอะ
โอเคครับมาแล้ว กินกัน
อืม
เจอกันอีกสักครั้ง นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยซื้อลำโพง ไปที่ไหนมีคนเปิดให้ฟังอย่างนี้ อ๋อ
หอมยัง ความพิเศษ
อยากกินกับข้าว
บรรยากาศดีใช่ไหม อากาศกำลังเย็น
มีดีกรีกระบีก็มา
<laughs>
อ๋อมีดีกรีกระบีก็ต้องมา
มาเป็นบทเลยไหม